การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านดอกไม้บาน มีหญิงสาวชื่อ ลำเพย เธอเป็นนักร้องและแดนเซอร์ที่เลื่องลือ ผู้คนหลงใหลในเสียงร้องอันไพเราะและท่วงท่าการเต้นที่พลิ้วไหวของเธอ เมื่อเธออยู่บนเวที ลำเพยคือดวงดาวเจิดจรัส แต่เมื่อแสงไฟดับลง ม่านเวทีปิดลง เธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด เหมือนเสียงปรบมือที่เคยกึกก้องแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบที่กัดกินหัวใจลำเพยมีคู่หมั้นชื่อ ปุ่น ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม แม้เขาจะอยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอด แต่ความรักของเขาเงียบงันราวกับสายลมที่ไร้เสียง ปุ่นไม่เคยเอ่ยคำหวาน ไม่เคยโอบกอดเธอต่อหน้าผู้คน ไม่เคยย้ำเตือนให้เธอมั่นใจว่าเธอคือหัวใจของเขา ลำเพยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่คือความรักที่เธอต้องการจริง หรือไม่คืนหนึ่ง หลังการแสดงจบลง ขณะที่ลำเพยซ้อมเต้นอยู่คนเดียวในห้องซ้อมอันว่างเปล่า เสียงเพลงยังดังสะท้อนในหัวใจ แต่เธอรู้สึกถึงความอ้างว้างที่ยิ่งขยายกว้างขึ้น เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเห็นตัวเองที่ยืนโดดเดี่ยว และในจังหวะนั้นเอง บอด แดนเซอร์หนุ่มผู้เปี่ยมเสน่ห์ก็เดินเข้ามา เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แตกต่างจากปุ่นโดยสิ้นเชิง เธอสมควรได้รับความรักที่ทำให้เธอหัวเราะ ไม่ใช่ความรักที่ทำให้เธอต้องรอคอย บอดพูดขึ้น ขณะจับมือพาเธอหมุนตัวไปตามจังหวะเพลง เสียงหัวใจของลำเพยเต้นแรงกว่าดนตรีใดๆ ที่เธอเคยเต้นตามวันเวลาผ่านไป ลำเพยเปิดใจให้บอด เธอรู้สึกว่าเขาคือสายลมแห่งอิสรภาพที่พัดพาเธอออกจากกรงขังของความเงียบงัน เธอมอบความไว้ใจให้เขา เชื่อมั่นว่าเขาคือชายผู้ซื่อตรง ชีวิตที่เคยเดียวดายกลับมามีสีสันอีกครั้ง แต่เธอหารู้ไม่ว่าสายลมที่ดูสดชื่น อาจเป็นพายุที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งจนกระทั่งวันหนึ่ง หญิงสาวชื่อ อีไหม ปรากฏตัวขึ้นกลางห้องซ้อม เธอยืนอยู่ที่ประตู สายตาของเธอเต็มไปด้วยร่องรอยของความทุกข์ เธอคิดว่าบอดเป็นของเธอเพียงผู้เดียวหรือ คำพูดของไหมดังขึ้นราวกับฟ้าผ่า ลำเพยตกตะลึง หัวใจของเธอร่วงลงเหมือนร่างที่หล่นจากหน้าผา เธอหันไปมองบอด หวังว่าคำตอบของเขาจะลบล้างความกลัวในใจ แต่สิ่งที่เธอได้รับคือแววตาหลบเลี่ยงของเขา เรากำลังจะเลิกกัน บอดกระซิบตอบ โลกทั้งใบของลำเพยพังทลาย หัวใจที่เคยเต้นแรงเพราะรัก กลับหยุดชะงักด้วยความผิดหวัง เธอเคยคิดว่าตนเองเป็นหญิงเดียวที่เขาเลือก แต่ความจริงกลับเป็นเพียงเงาสะท้อนของความลวง ไหมยังคงยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาของเธอไหลริน เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะความพ่ายแพ้ แต่เพราะเธอรู้ดีว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นเช่นไร และวันนี้เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันลำเพยรู้ทันทีว่าเธอเองก็มีส่วนทำให้ไหมเจ็บปวด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เธอเข้าใจแล้วว่าความรักที่ไม่มีความซื่อสัตย์ย่อมไร้ซึ่งคุณค่า เธอเลือกหันหลังให้อดีต เลือกกลับไปหา ปุ่น ชายผู้ซื่อสัตย์และมั่นคง แม้เขาจะไม่หวาน ไม่ได้เอ่ยคำรักทุกวัน แต่เขาไม่เคยโกหก ไม่เคยทำให้ใครต้องร้องไห้ส่วนบอด ยังคงเป็นสายลมที่พัดผ่านไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด และไหมเดินจากไปอย่างเข้มแข็ง เธอเข้าใจแล้วว่าความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความซื่อสัตย์ ไม่ใช่เพียงคำพูดสวยหรูที่ไร้ราก ลำเพยได้บทเรียนที่แสนเจ็บปวด และจากนี้เธอจะไม่ให้หัวใจของตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อของสายลมเช่นนี้อีก ความรักที่ไม่ซื่อตรง ไม่มีวันยั่งยืน มือที่สามถึงไม่ตั้งใจ ก็ยังคงเป็นมือที่สาม และทุกการกระทำจะย้อนคืนกลับมาหาเราเสมอ